สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่กับรถ TOYOTA CAMRY นะครับ คันนี้ปี 2022 นะครับ ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นหน้าจอขนาด 10 นิ้วนะครับ ยี่ห้อ Dynamic นะครับ ตัวนี้เป็นสเปค RAM 4 ROM 64 CPU 8 Core นะครับ นี่ครับ ฟังก์ชันเดิมที่รถใช้งานได้ปกตินะครับ ปุ่ม control ที่พวงมาลัยนะครับนี่ครับเพิ่มเสียงลดเสียง เลื่อนเพลงได้หมดนะครับ เข้าเกียร์ถอย ขึ้นกล้องหลังให้นะครับ ก็หมุนพวงมาลัยเส้นเลี้ยวตามพวงมาลัยเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ปุ่มนี้ก็ใช้งานได้ปกติครับ ปรับมุมกล้องนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะโชว์เซ็นเซอร์หลังนะครับ เมื่อมีวัตถุมาใกล้ๆก็จะโชว์ตรงนี้นะครับ ฟังก์ชันเดิมอยู่ครบนะครับ ตัวนี้ก็ดูหนังฟังเพลงครับ YouTube แผนที่นำทางใช้งานได้ครบหมดเลยนะครับ โหลดแอปเพิ่มเติมได้จาก Play Store นะครับ
ฝ้าแดดจุดด่างดำหายาก
RAM 4 ROM 64 CPU 8 Core นะครับ
ใหม่นีเวียลูมินัส 630 Treatment Serum ทรงพลังกว่า
ของ Dynamic นะครับ ตัวนี้
10 เท่า
นะครับ งานติดตั้งเข้ารูปนะครับ สวยงามนะครับ ลงตัว ครับ
มีเพียงแค่สองแขนไว้คอยกอดเธอในยามจะพักฝันถึงเธอเป็นกิจวัตรบรรยายได้มากกว่า10
แบบนี้นะครับ
บรรทัดฉันฝัน ฉันฝันถึงเธอในคืนที่หลับตา
TOYOTA Camry นะครับ
ตื่นมาใน
ตัวนี้เสียบ USB ได้ เสียบซิมได้นะครับ ตอนนี้ต่อ Wi-Fi ของมือถือนะครับ โหลดแอปเพิ่มได้จาก Play Store นะครับ ครับก็มีแผนที่นำทางนะครับ Google Map เรามีบริการติดตั้งนอกสถานที่นะครับ หน้าร้านอยู่ที่เคหะบางพลีสมุทรปราการครับ ตอนนี้มาติดตั้งที่ อยุธยานะครับ แบบนี้นะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันออกแล้วเลี้ยวขวา
เปิดประตูก็โชว์ด้วยนะครับ โชว์ประตูด้วย แล้วก็แอร์นะครับ โชว์แอร์ด้วยนะครับรุ่นนี้ นี่ครับ ผลงานติดตั้งร้านสิทธิเจริญซาวน์นะครับ สนใจก็ทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ